ขยับมากันที่เรื่องของการใช้รถใช้ถนนนี่นะครับคุณผู้ชมเรายังอยู่กันที่ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของกฎหมายการจราจรทางบกฉบับใหม่นี่นะครับซึ่งก็จะมีการประกาศบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นั่นก็คือวันที่ 5 กันยายน 2565 เรื่องนี้ก็มีพี่น้องประชาชนออกมาพูดถึงแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนี่นะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือว่าคาร์ซีทซึ่งในส่วนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาบอกว่านะครับยังจะไม่ประกาศใช้ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวจะไปหารือแล้วก็ศึกษาเรื่องของผลกระทบที่จะตามมาหรือไม่อย่างไรกันก่อนก็คาดการณ์ว่าน่าจะประกาศใช้ได้อีกทีประมาณช่วงปลายปีก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
4 ธันวาคม 2565 นี่นะครับแต่ว่าในส่วนอื่นๆที่จะมีการประกาศใช้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีส่วนไหนกันบ้างครับ ไปกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผบ.ตร.นะครับท่านได้พูดถึงเรื่องของกฎหมายจราจรทางบกฉบับใหม่ที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 5 กันยายน 2565 นี้โดยพี่น้องประชาชนต้องรู้นะครับเพื่อให้ปฏิบัติตามกฎจราจรได้อย่างถูกต้องในส่วนที่จะมีการประกาศใช้วันจันทร์ที่จะถึงนี้มีดังต่อไปนี้ครับ 1 ก็คือจะมีการเพิ่มโทษผู้ขับขี่ที่กระทำผิดซ้ำข้อหาเมาแล้วขับ 2 ก็คือจะมีการเพิ่มอัตราโทษที่เป็นปัจจัยต่อการเกิดอุบัติเหตุเป็นปัจจัยเสี่ยงในการสูญเสียของผู้ขับขี่และก็ผู้ใช้ทางนะครับ 3 ก็คือกำหนดความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทางเพิ่มเติมและ 4 นะครับคุณผู้ชมกำหนดเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยนี่นะครับคุณผู้ชมจะต้องคาดทุกๆที่นั่งไม่เฉพาะคนขับเท่านั้นแต่ว่าคนที่โดยสารไปในรถคันเดียวกันก็จะต้องรัดหรือว่าคาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วยนะครับ ส่วนประกาศกำหนดอยู่ระหว่างการพิจารณาของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งน่าจะแล้วเสร็จภายใน 4 ธันวาคม 2565 ก็คือช่วงปลายปีที่จะถึงนี้นี่นะครับอัตราโทษนะครับแต่ละรายละเอียดก็ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่าจะมีอัตราโทษปรับมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราทำผิดในแต่ละรายละเอียดนี้นะครับคุณผู้ชม นอกจากนี้ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ท่านยังบอกอีกนะครับว่าสำหรับเรื่องของที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือว่าคาร์ซีทอายุเกิน 6 ปีนี่นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไปร่วมกับหลายหน่วยงานเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกรมการขนส่งทางบกสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีการประชุมเพื่อที่จะกำหนดมาตรฐานรวมไปถึงลดอัตราภาษีของที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กและก็เรื่องของวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่ไม่สามารถใช้ที่นั่งนิรภัยได้นะครับเพื่อที่เตรียมจัดทำประกาศเรื่องการใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กให้แล้วเสร็จก็คาดว่าน่าจะไม่เกินวันที่ 4 ธันวาคม
อืม
2565 หรือว่าปลายปีที่จะถึงนี้เดี๋ยวรอติดตามในส่วนนี้กันอีกครั้งต่อไปนี่นะครับ ในเรื่องของที่นั่งนิรภัยนี้ยังไม่เริ่มบังคับใช้ในวันที่ 5 กันยายนอย่างที่บอกนี่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะบังคับใช้เมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำประกาศแล้วก็ลงประกาศให้กับพี่น้องประชาชนทราบในราชกิจจานุเบกษากันต่อไปนั่นเอง
ค่ะ
นี่นะครับ
อา
ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งกฎหมายที่มีความสำคัญอย่างมากนี่นะครับคุณผู้ชม
อืม คือตอนแรกประเด็นของคาร์ซีทออกมาแล้วก็เหมือนหลายคนก็บอกว่าคาร์ซีทมีราคาที่แพง
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีการนำเข้ามาเยอะด้วยแล้วก็ราคาสูง
ครับ
บางคนอาจจะไม่สามารถเข้าถึงได้
อืม
แต่ละหน่วยงานเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปหารือกันใหม่ก่อน
อืม
ว่าจะมีอะไรบ้างที่อยู่ในนิยามของคำว่าคาร์ซีทก็ได้
ครับ
ใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเกิดว่า ใครที่นำเข้ามาเดี๋ยวจะลดภาษีให้ราคาคาร์ซีทก็จะถูกลงไปอีกอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อย
มีหลากหลายใช่ซึ่งเนี่ยก็จะมีกระทรวงพาณิชย์ที่ต้องเข้ามาดูด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง
เนาะอืม
นี่นะฮะมีหลายหน่วยงานจะต้องมาถกกัน
ใช่ค่ะ
รวมถึงเรื่องของการกำหนดมาตรฐานด้วยนะครับก็ต้องได้รับรองคุณภาพมาตรฐานเพราะว่ามันสำคัญก็ต้องเขาเรียกว่ากระชับสำหรับเด็กนะครับที่อายุประมาณสัก6ปีนี่นะครับคุณผู้ชม
อืม อืม
นี่นะครับอายุไม่เกิน6ปีก็จะต้องใช้ในส่วนของคาร์ซีทนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงการแถลงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ค่ะ
ผลบังคับใช้ ในวันที่ 5 กันยายน 65 นะครับ ผมขออนุญาตสรุป ให้เข้าใจง่ายๆนิดนึงนะครับว่า กฎหมายที่ไม่จำเป็นที่ต้องออกกฎหมายลูก หรือที่จะออกเป็นประกาศหรือข้อกำหนดต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราก็จะมีผลเลยนะครับ ซึ่งขณะนี้ที่จะต้องมีผลเลยในวันที่ 5 กันยาก็จะมีเรื่องการเพิ่มโทษ ผู้ขับขี่ที่กระทำผิดซ้ำข้อหาเมาแล้วขับนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีโทษ จำแล้วก็มีอัตราโทษที่สูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็จะชี้แจงต่อไปนะครับ เรื่องที่2ก็คือการเพิ่มอัตราโทษปรับข้อหาที่เป็นปัจจัยต่อการเกิดอุบัติเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงนะครับ เรื่องที่3คือกำหนดความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทางเพิ่มเติมนะครับ ทั้ง อัตราโทษนะครับ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มแนวทางใหม่ก็คือว่าการรวมตัวกันเพื่อจะแข่งรถก็ถือเป็นความผิดละนะครับ แล้วก็อัตราโทษก็จะสูงขึ้นนะครับ เรื่องที่4ก็เป็นเรื่องของการกำหนดการรัดเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ มีแล้วก็จะมี จริงๆก็จะมีอยู่แล้วนะครับเรื่องการ รัดเข็มขัดนิรภัยทุก ที่ว่าสามารถให้มี รัดเข็มขัดได้เนี่ยมันมีอยู่แล้วมีโทษอยู่แล้วนะครับอันนี้เราก็จะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันมีผลเลยนะครับแต่ว่าที่ยัง มีผล ที่เราต้องออกกฎหมายลูกนะครับแล้วก็มีผลภายใน120 วันหลังจาก ไม่เกิน120 วันหลังจากวันที่ 5 กันยาก็จะมีเรื่องสำคัญที่พี่น้องสื่อมวลชนควรจะทราบก็คือเรื่องของการกำหนดจำนวน ในที่นั่งบริเวณแคปหรือท้ายกระบะนะว่าเราจะผ่อนปลนยังไงได้บ้างนะฮะ ที่จะให้มัน เป็นไปแนวทางที่มันเป็นประกาศข้อกำหนดของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เพื่อให้มันมีความชัดเจนแล้วก็ปฏิบัติได้จริงนะครับ ที่จะไม่เป็นภาระแก่หรือว่าเรารับฟังปัญหาทั้งหมดทั้งฝ่ายผู้ใช้กับฝ่ายผู้ออกกฎหมายนะครับเรื่องที่สองคือที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับซึ่ง เราก็จะมีเวลาในการที่พิจารณานะครับจนกว่าไม่เกินวันที่ 4 ธันวานะครับอันนี้เราก็ต้องออกประกาศข้อกำหนดออกมานะอะไรที่จะ เราจะมีมาตรการยังไงบ้างเกี่ยวเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็จะ ขออนุญาตให้ทางท่านรอง จิรสันได้เป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดต่อไปครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูล ตามที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ ประชาสัมพันธ์ไปส่วนหนึ่งแล้ว ผมขอขยายในรายละเอียดนะครับ ในประการแรกครับก็ขอเน้นย้ำครับว่าพระราชบัญญัติ จราจรทางบกฉบับที่ 13 นั้นจะเริ่มมีผลบังคับใช้ วันที่ 5 กันยายน เพราะฉะนั้นวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนได้ เตรียมข้อมูลในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรในฉบับใหม่ นะครับสำหรับเรื่องที่จะเน้นย้ำเนื่องจากว่าหลังจากวันที่ 5 นั้นมีเรื่องที่จะเน้นย้ำเนื่องจากมีผลทันที กับอีกบางเรื่อง ต้องรอกฎหมายลูกที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แจ้งไปแล้ว เรื่องที่อยากจะเน้นย้ำในประการแรกครับก็คือเรื่องกรณีของขับรถขณะเมาสุราและไปกระทำความผิดซ้ำกฎหมายใหม่นั้นได้บัญญัติไว้แต่ก่อนนั้นกระทำผิดซ้ำก็ไม่มีการเพิ่มโทษครับแต่กฎหมายใหม่นั้น ตั้งแต่ 5 กันยาเป็นต้นไป ถ้ากระทำความผิดซ้ำ นะครับภายในระยะ 2 ปี ภายในระยะเวลา 2 ปีจากครั้งแรกนะครับก็คือหลัง 5 กันยาไป ขับรถขณะเมาสุราแล้วก็ภายใน 2 ปีไปกระทำความผิดซ้ำนั้น โทษจะเพิ่มครับเป็นแต่ก่อนนั้นในส่วนของ ความผิดครั้งแรกนั้นจำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท แต่เมื่อกระทำความผิดซ้ำนั้นโทษจะเป็นจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 บาท และตรงนี้ครับในส่วนของโทษนั้นก็กำหนดไว้ให้ผู้พิพากษานั้นลงโทษ ทั้งจำและทั้งปรับครับไม่ใช่หรือนะฮะทั้งจำและทั้งปรับ เพราะฉะนั้นในนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบและขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายเนื่องจากว่าโทษก็จะรุนแรงขึ้น ในเรื่องที่2ครับที่อยากจะเน้นย้ำเพิ่มเติมกรณีที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติได้ บอกไว้คืออัตราโทษตามกฎหมายจราจรฉบับใหม่ณขณะนี้ครับโทษต่างๆโดยหลักๆแต่ก่อนนั้นปรับ100 200 500 1,000 1,000 สูงสุดแต่กฎหมายใหม่นั้น 1,000 เนี่ยจะเป็น 4,000 นะครับ 1,000 ก็จะเป็น 4,000 500 ก็จะเป็น 1,000 เพราะฉะนั้นณขณะนี้ ในส่วนของกฎหมายฉบับใหม่จะเน้นย้ำ ความผิดที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ เห็นว่าอย่างยกตัวอย่างครับขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดก็เป็น 4,000 แล้วครับ นะครับฝ่าสัญญาณไฟแดง 4,000 ขับรถย้อนสอนนะครับ ขับรถ ที่ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นกรณีของณขณะนี้เรารณรงค์กันอยู่ก็คือปรับ ไม่เกิน 4,000 นะครับความผิดอื่นก็ย้อนสอนนะครับจอดรถในที่ห้ามจอดแล้วไม่สวมหมวกนิรภัยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยตรงนี้ก็ปรับไม่เกิน 2,000 บาท แต่อีกสิ่งหนึ่งครับณขณะนี้ก็คือมีการกำหนดกรณีขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย นะครับตรงนี้ มีจำคุกไม่เกิน1 ปี นะครับกรณีที่ขับรถและอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้อื่นในทาง นะครับตรงนี้จำคุกไม่เกิน1 ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท นะฮะสำหรับโทษอื่นก็ยังมีอีกมากครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะติดตามได้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ในประการที่3ครับที่อยากจะเน้นย้ำนั่นก็คือกรณีที่พวกแข่งรถในทาง แข่งรถในทางแต่ก่อนไม่มีพยายามแข่งรถครับเดี๋ยวนี้มีพยายามแข่งรถแล้วครับกฎหมายใหม่ นั่นคือมีการรวมกลุ่มกันมั่วสุมกันตั้งแต่5 คันขึ้นไปครับไม่ว่าจะเป็นในทาง ไม่ว่าจะเป็นที่สาธารณะอย่างเช่น ปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับข้างทาง นะครับแล้วก็มีเงื่อนไขในเรื่องของการ มีข้อมูลว่านัดหมายกันมาเพื่อมาแข่งรถ นะครับมีการดัดแปลงสภาพรถ หรือมีพฤติการอย่างใดอย่างหนึ่งที่สันนิษฐานได้ว่าจะทำการแข่งรถตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดพยายามเลย เพราะนั้นต้องรับโทษ2 ใน 3ครับ ซึ่งกรณีของแข่งรถนั้นก็เป็นจำคุกไม่เกิน3 เดือนปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาท อันนี้แค่พยายามก็รับโทษ2 ใน 3 แล้วครับ ในประการต่อมาครับแต่ก่อนผู้จัดให้มีการแข่งรถอันนี้ผิดครับ แต่ว่า โทษนั้นก็ ยังแค่จำคุกไม่เกิน3 เดือนแต่ตอนนี้โทษหนักขึ้น และรวมไปถึงผู้ที่มีการโฆษณาชักชวนประกาศ เช่นในโซเชียลมีเดียเนี่ยครับประกาศชักชวนให้มาแข่งรถอันนี้เป็นการกำหนดขึ้นมาใหม่ครับมีความผิดเช่นเดียวกัน และโทษก็สูงด้วยครับจำคุกไม่เกิน6 เดือนปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 บาท นะครับอันนี้ ผู้ที่จัดผู้โฆษณาประกาศชักชวนโทษสูงกว่าผู้แข่งนะฮะ ในประการต่อมาครับพวกร้านที่ตกแต่งรถ ร้านแต่งรถอันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนในการสนับสนุนครับ นะครับแล้วก็ต้องรับโทษ2 ใน 3 เช่นเดียวกับพยายามแข่งรถนะครับอันนี้ก็เป็นกฎหมายใหม่ในเรื่องของการแข่งรถ สุดท้ายครับ กรณีของการเรื่องรัดเข็มขัดนิรภัยซึ่งตรงนี้มีพี่น้องประชาชนนั้น ค่อนข้างสงสัยแล้วก็สอบถามกันมากขอเน้นย้ำครับ ในประการแรกครับก็คือว่า รถนะรถทั่วไปรถนั่งส่วนบุคคลรถตู้ที่ รถที่ต้องติดตั้งเข็มขัดนิรภัย ซึ่งตรงนี้มันมีประกาศของขนส่งมาอยู่แล้วนะครับที่ว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ย หลังจากวันที่1 มกราคม 31 เป็นต้นมานะครับแล้วก็ รถกระบะก็หลังวันที่1 มกราคม ปี 2537 เป็นต้นมา รถเหล่านี้ต้อง จัดให้มีที่ ต้องเข็มขัดนิรภัยเพราะฉะนั้น กฎหมายฉบับนี้ต้องรัดทุกที่นั่งครับ นะครับอันนี้ต้องรัดทุกที่นั่งอันนี้โดยหลักเลยนะครับเริ่มมีผลบังคับใช้วันที่5 กันยา แต่ กรณีของรถกระบะนะครับ รถกระบะที่เป็นแคปพี่น้องประชาชนยังสงสัยตอนหน้าครับทั้งคนขับแล้วก็นั่งคู่คนขับต้องรัดเข็มขัดนะครับในส่วนของแคป อยู่ระหว่างของ การออกประกาศกำหนดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้บอกไว้แล้วก็จะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน วันที่4 ธันวาเพื่อให้กฎหมายมีผลบังคับใช้วันที่4 ธันวา 2565 เพราะฉะนั้นหลัง วันที่5 กันยา นะครับ ตอนหน้าครับต้องรัดเข็มขัดแต่แคปเนี่ยยังไม่มีผลนะครับใช้รอ ประกาศกำหนดตัวนี้ที่จะออกมา ซึ่งก็อาจจะมีว่าอาจจะไม่ต้องรัดแต่กำหนด จำนวนบุคคลที่ต้องนั่งหรือ จำกัดความเร็วที่อาจจะต้องขับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอให้ติดตามประกาศกำหนดต่อไป ในประการต่อมาครับผู้ที่นั่ง หลังกระบะก็อยู่ระหว่างของการประกาศกำหนดในฉบับนี้เช่นเดียวกันก็จะกำหนดว่าจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ไม่เกินกี่คน อาจจะแล้วก็ไม่ต้องรัดเข็มขัดแต่ว่าอยู่ในระหว่างของการกำหนดรายละเอียดครับนะครับตอนนี้ยังไม่ยุติและก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาก็ขอให้ติดตาม
ผู้ชม